สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางหุ้นเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับเยอรมันอาทิตย์นี้เป็นชนะที่ผมรันแป๊บนึงนะครับ สำหรับเยอรมันอาทิตย์นี้ วันจันทร์เจาะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า วันอังคาร เจ็ดเด้งบนล่าง เจ็ดเด้งบนล่าง วันพุธ หลุดไหมหลุด วันพุธหลุดพฤหัสหลุดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับลุ้นกันต่อว่าวันนี้จะมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเนาะเยอรมันออกผล ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณครับ อะไรเดินดีสุดผมว่า รัสเซียเดินดีสุดครับรัสเซียเยอรมันอังกฤษ <laughs> อะไรขี้เหร่สุดครับดาวโจนส์ดาวโจนส์ขี้เหร่สุดดาวโจนส์ยังไม่มาเลย หนึ่งหกสี่เจ็ดครับ เจ็ดหกแปดเจ็ดครับจับที่ลบนะครับถ้าขึ้นบวกเบาๆนะครับ แปดหกเจ็ดเจ็ดครับแปดหกเจ็ดเจ็ด แล้วก็หนึ่งหนึ่งครับ มัดหนึ่งไว้ต่อครับ ก็ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดตองหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง <laughs> ติดไว้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็สำหรับเยอรมันครับ ก็ฝากพิจารณาเนาะชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับ อันไหนที่เป็นความรู้เอาจำเข้าไปครับไปเอาจำมาไปต่อยอดนะอันไหนไม่ชอบ ไม่ต้องวิจารณ์ครับแค่ง่ายไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาดูแค่นั้นนะจบครับ เนาะเดี๋ยวเจอกันทีดาวโจนส์ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีสวัสดีครับผม